ในสถานการณ์ปัจจุบัน กรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับความท้าทายของการพัฒนาเมืองในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการกระจุกตัวของแหล่งงาน ทำให้เกิดแรงดึงดูดการเดินทางเข้าสู่พื้นที่เมืองมากขึ้น จึงก่อให้เกิดปัญหาด้านการจราจรติดขัด เนื่องจากการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลสูง รวมถึงยังขาดการเชื่อมต่อและความปลอดภัยในการเดินทางของระบบคมนาคมขนส่งสาธารณะทั้งนี้ รัฐบาลมีนโยบายที่จะผลักดันโครงการรถไฟฟ้าตามแผนแม่บทการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนทางรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือ เอ็ม แมป เข้าสู่กระบวนการและขั้นตอนการก่อสร้าง เพื่อวางรากฐานการเชื่อมโยงระบบขนส่งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ คาดว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นของประชากร และการใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้น สำนักการวางผังและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานคร เห็นควรให้มีการศึกษาและวางแผนพัฒนาพื้นที่ที่มีศักยภาพรอบสถานีขนส่งมวลชนหรือ TOD เพื่อให้สอดคล้องกับ เอ็ม แมป และร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานคร ฉบับปรับปรุงครั้งที่ สี่ ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันและอนาคต การพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนหรือ TOD คือการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชน โดยการพัฒนาเมืองให้มีความกระชับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสาน ส่งเสริมการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ และเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมเพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล สำนักการวางผังและพัฒนาเมือง ได้ทำการสำรวจ และศึกษาพื้นที่ที่มีศักยภาพรอบสถานีขนส่งมวลชน ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อวางแผนและจัดทำผังแม่บทการพัฒนา TOD โดยผังแม่บทการพัฒนา TOD จะแสดงการแบ่งกลุ่มสถานี ซึ่งเป็นการประเมินและวิเคราะห์พื้นที่รอบสถานีรถไฟฟ้าในระยะ แปดร้อย เมตร ทั้ง สามร้อยสาม สถานี โดยแบ่งกลุ่มสถานีได้ หก กลุ่ม นอกจากนี้มีการเสนอระบบขนส่งมวลชนเสริม หรือระบบ feeder line โดยมีโครงข่ายหลักมาจากรถไฟฟ้าสายหลัก และรถไฟฟ้าสายรอง ร่วมกับระบบขนส่งอื่น ๆ ที่มาสนับสนุนเพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงกันภายในพื้นที่ หลังจากการศึกษาและการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งการประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ต้นแบบทั้ง ห้า ครั้ง นำมาสู่การคัดเลือกสถานีที่มีศักยภาพ เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนา TOD ในกรุงเทพมหานคร จำนวน ห้า บริเวณคือ พื้นที่รอบสถานีประตูน้ำ พื้นที่รอบสถานีวงเวียนใหญ่ พื้นที่รอบสถานีเตาปูน พื้นที่รอบสถานีลำสาลี และพื้นที่รอบสถานีบางขุนพรหม พื้นที่รอบสถานีประตูน้ำ เป็นพื้นที่พาณิชยกรรมศูนย์กลางเมือง โดยเป็นศูนย์กลางด้านแฟชั่น และเสื้อผ้าในระดับนานาชาติ ตั้งอยู่ท่ามกลางย่านพาณิชยกรรมหลักของกรุงเทพมหานคร ทั้งย่านสยามจนถึงราชประสงค์ และย่านมักกะสันจนถึงพระรามเก้า โดยการวางผังและออกแบบพื้นที่ จะมุ่งเน้นการเชื่อมต่อโครงข่ายการสัญจรภายในพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงสถานีรถไฟฟ้า ส่งเสริมการเป็นพื้นที่เปลี่ยนถ่ายการสัญจร ทั้งระบบ รถ ราง เรือ และการเดินเท้า พร้อมทั้งส่งเสริมการเชื่อมต่อพื้นที่พาณิชยกรรมกับพื้นที่ข้างเคียงอีกด้วย พื้นที่รอบสถานีวงเวียนใหญ่ เป็นพื้นที่พาณิชยกรรมศูนย์กลางรองของกรุงเทพมหานคร โดยเป็นศูนย์กลางการค้า และจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางที่สำคัญของกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี มีกิจกรรมการค้าในพื้นที่ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว โดยการวางผังและออกแบบพื้นที่ จะมุ่งเน้นการปรับปรุงโครงข่ายการสัญจรภายในพื้นที่ ทั้งเส้นทางถนน และเส้นทางเดินเท้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงสถานีรถไฟฟ้า และเพิ่มโอกาสการพัฒนาพื้นที่การค้าดั้งเดิม ที่มีอัตลักษณ์ของย่านวงเวียนใหญ่ พื้นที่รอบสถานีเตาปูน เป็นพื้นที่อยู่อาศัยความหนาแน่นสูง รองรับการพัฒนาจากพื้นที่ที่สำคัญ คือ สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นศูนย์พาณิชยกรรมรองของกรุงเทพมหานคร และย่านรัฐสภาแห่งใหม่ โดยการวางผังและออกแบบพื้นที่ จะมุ่งเน้นการปรับปรุงโครงข่ายถนน โครงข่ายทางเดินเท้า และทางจักรยาน เพื่อเพิ่มเส้นทางการสัญจร และเพิ่มโอกาสการพัฒนาพื้นที่ในอนาคต รวมถึงส่งเสริมและต่อยอดพื้นที่พาณิชยกรรมการค้าเฟอร์นิเจอร์และงานไม้ พื้นที่รอบสถานีลำสาลี เป็นศูนย์ชุมชนหรือ Community Center เป็นพื้นที่อยู่อาศัยความหนาแน่นปานกลาง และเป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนถ่ายการสัญจรของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก โดยการวางผังและออกแบบพื้นที่ จะมุ่งเน้นการเชื่อมต่อโครงข่ายการสัญจรภายในพื้นที่ ทั้งระบบรถ ราง เรือ และการเดินเท้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงสถานีรถไฟฟ้า และเพิ่มโอกาสการพัฒนาพื้นที่ทางด้านพาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัย พื้นที่รอบสถานีบางขุนพรหม เป็นพื้นที่พาณิชยกรรม และพื้นที่อยู่อาศัยความหนาแน่นสูง มีพื้นที่ต่อเนื่องกับกรุงรัตนโกสินทร์ทางด้านทิศเหนือ เป็นย่านชุมชนเก่าที่อยู่ร่วมกับศาสนสถาน สะท้อนลักษณะการตั้งถิ่นฐานแบบชาวบางกอก โดยการวางผังและออกแบบพื้นที่ จะมุ่งเน้นการเชื่อมต่อโครงข่ายการสัญจรภายในพื้นที่ ทั้งระบบรถ ราง เรือ และการเดินเท้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงสถานีรถไฟฟ้า และการเชื่อมต่อพื้นที่สาธารณะ รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จากพื้นที่ต้นแบบการพัฒนา TOD ทั้ง ห้า สถานี ทางโครงการได้คัดเลือกโครงการนำร่องที่มีความสำคัญ ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อพื้นที่ และมีความเป็นไปได้ในการดำเนินการ เพื่อนำไปออกแบบรายละเอียด และจัดทำแบบก่อสร้างจำนวน สอง โครงการคือ โครงการนำร่องในพื้นที่ต้นแบบสถานีลำสาลี โครงการปรับปรุงโครงข่ายการสัญจร เพื่อเชื่อมต่อการเปลี่ยนถ่ายการเดินทางด้วยระบบรถ ราง เรือ บริเวณถนนศรีนครินทร์ ถนนรามคำแหง คลองโต๊ะยอ และคลองแสนแสบ เพื่อส่งเสริมการเชื่อมโยงการเดินทางทั้งระบบรถ ราง เรือ การเดินเท้า และการใช้จักรยาน ให้สามารถเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าทั้งสามสาย ทั้งสายสีส้ม สายสีเหลือง และสายสีน้ำตาลได้อย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย โครงการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามคลองแสนแสบ บริเวณท่าเรือบางกะปิ และท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเดินเท้า บริเวณแยกลำสาลี ริมคลองแสนแสบ และริมคลองโตยอ โครงการนำร่องในพื้นที่ต้นแบบสถานีวงเวียนใหญ่ โครงการปรับปรุงทางสัญจร และภูมิทัศน์ริมคลองบางไส้ไก่ เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้าสามสายได้แก่ สายสีเขียว สายสีม่วงใต้ และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่ทั้งสามสาย โดยการเปิดพื้นที่สาธารณะให้กลายเป็นพื้นที่สัญจร พื้นที่นันทนาการ และพื้นที่สีเขียว ภายหลังการปรับปรุงเส้นทางการสัญจร และภูมิทัศน์คลองบางไส้ไก่ ให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สะดวกสบาย และปลอดภัย จะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้งานระบบขนส่งทางรางได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อเกิดการพัฒนา TOD จะส่งผลให้พื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชน มีศักยภาพในการใช้ประโยชน์ที่ดินที่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัย รวมถึงเป็นพื้นที่ดึงดูดการลงทุน การสร้างธุรกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยว การพัฒนา TOD จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตให้กับกรุงเทพมหานคร ร่วมกันสร้างเมืองน่าอยู่ และสังคมคุณภาพสำหรับพวกเราทุกคน